ตัวนี้จะเป็นห้องนะครับของโรงแรม River River Beach เชียงแสนนะครับ ก็จองไว้แบบเตียงคู่ ที่เนี่ยถ้าจองในแอปเนี่ยจะอยู่ที่คืนหนึ่งประมาณสัก แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ พอดีพี่ดิวใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ก็วิวนี่ฮะ วิวจะติด ฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ <coughs> มาถึงเย็นแล้วครับ ห้องพักจะมีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองก็พี่ดิวได้ชั้นหนึ่งนะครับ วิวก็จะเห็นฝั่งโขงตรงนู้นเลยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ที่นั่งทานอาหาร เขามีร้านอาหารด้วยครับนี่ นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ตกคืนละห้าร้อยบาทเอง แต่ว่าสิทธิ์คนละครึ่งก็มันจะหมดเดือนนี้แล้วเนาะเดือน อ้อเดือนหน้าเดือนตุลานะครับ แต่ถ้าราคาปกติเนี่ยก็จะอยู่ในแอป Agoda นะครับ ที่พี่ดิวเช็คเช็คมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เตียงจะเป็นเตียงคู่นะครับ จะเป็นระบบ กุญแจนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดเพื่อเปิดไฟ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ นี่ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีแชมพูครีมอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ผ้าเช็ดผมกระดาษทิชชู่นะครับ ห้องน้ำก็ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็จัดสัดส่วนได้กำลังดีครับ เขาให้มานะครับ ก็จะมีน้ำสองขวดนะครับ นี่มี กาแฟครับ เป็นกาแฟชง แล้วก็มีชาจีน ชามะลิ กาน้ำร้อน ทีวี ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศ นะครับ แล้วก็ตู้เย็น นี่ครับ ก็ของในนี้ ต้องจ่ายตังค์นะครับ อ๋ออันนี้ถ้าถ้าจะหยิบกินก็ต้องจ่ายตังค์ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็คุ้มราคานะครับ อันนี้ร้านอะไร โปร ปิดกี่โมง อ๋อเป็นไอ้นี่นี่ อ๋อดีครับ อันนี้เป็นเป็นเบเกอรี่เหรอหรือว่าเป็นอาหารด้วยอะไร
มีอาหารกาแฟ
อ๋อ มันที่เดียวกับที่ที่พักอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่เป็น นี่เป็นเบเกอรี่
อ๋อ ริเวอร์บีชใช่
ใช่ครับ
ที่เดียวกันใช่อ๋อพอดีพี่พักที่นี่พี่ก็เลยเดินมาดู อ๋อมันเป็นแนวนี้เนาะ
เขาปิดสี่ทุ่ม
โอ้ นี่มันเท่าไหร่สามทุ่มแล้วนะ สามทุ่มแล้วโอ้นี่บรรยากาศริมโขง แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ทาน
อุ้ยเพื่อนนั่งตรงไหนดี
แบบ ริมริมเนี้ยแหละเพราะว่ามันเออมันแป๊บเดียวเอง
ริมนั้น
โอ้บรรยากาศดีนะ ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าตรงนู้น
เอาเอาริมนี้ก็ได้
อ่า
ทานช้าๆก็ได้ค่ะแต่ลูกค้าสั่งไว้ก่อนก็ได้
ใช่
ได้ค่ะ
ใช่ก็คือครัวเขาปิดสี่ทุ่มไง
ค่ะครัวปิดสี่ทุ่มแต่ลูกค้าทานทานต่อได้อยู่
อืม ใช่เพราะว่าพี่พักอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เอากับข้าว
เออเอาเป็นกับข้าวอ่ะ
ไม่รูปยำถั่วพูมันน่ากินอ่ะ
เอาเดี๋ยวยำถั่วพูดิ
เอาไหมเฟ้นกินเป็นไหม
อ่า เป็นดิยำถั่วพูกินประจำเลย อืม
เห็นจากในรูปคือดูน่ากินจัง โอเคเอา
เออเอายำเอายำถั่วพู
ได้เอาเอายำถั่วพูที่หนึ่ง
แล้วก็เอาต้มอะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้แล้วเขาเขาเอาข้าวเปล่า
ยำถั่วพู
อันนี้ต้มอะไรอ่ะ
เพื่อนสั่งเลยต้มอ่ะ อันนี้อะไรต้ม
ต้มแซ่บพะโล้ขาหมูค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เอาดีกว่า เอาเป็น
เอาขอออกแค่นั้นแหละ
มันมี มีปลาอะไรบ้างอะครับที่แบบตอนนี้อยู่
ปลา ปลาคังค่ะ
เออปลาคัง
ปลาคังปลาคังอะไรคะปลาคัง
เออ
ต้มยำปลาคัง
เออต้มยำปลาคัง
น้ำข้นน้ำใสค่ะ
แล้วแต่เพื่อนเลย
เอาน้ำใสดีกว่าครับแล้วก็พี่เอาข้าวเปล่าแบบ เป็นถ้วยเล็กอันหนึ่ง ทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ เอาไหมล่ะ เมื่อกี้ให้ก็ไม่กิน อืม เรียบร้อยครับ โต๊ะสุดท้าย บรรยากาศริมโขง แต่ว่าพอมืดแล้วมันก็มองไม่ค่อยเห็น แล้วมีเพลงดังตลอดเลย ตรงนู้นน่ะ น่าจะเป็นฝั่งฝั่งนู้นนะ โอ้แต่ว่าถ้าตอนเช้าน่าจะสวยนะบรรยากาศตรงนี้